เห็นแต่เขาเจ้าแชร์กันเต็มเฟซอยู่ว่าภาคอีสานจัดงานศพเปียงอีหลีบ่พะนะ มันก็เปียงอีหลีนั่นล่ะ คันเป็นไปได้อย่าพากันตายเด้อ ซุมตายก็จักว่าพากันตายอีหยังเนาะ แล้วบ่อยากอายคนพอเม็ดเว้ยเหรอ มันเปียงตั้งแต่ซื้อโลงศพพี้ละไปเพีย พอเฮาตายปึ๊บแม่นบ่เหรอ อันดับแรกเฮาก็ต้องไปซื้อโลงศพ คันสิเอาสาดห่อคือแต่กี้มันก็บ่ได้เด้ เขาเจ้าก็เว้าพื้นทันขวัญนั่นแหล้ว แต่จัดงานศพบ่มีแนวอยู่แนวกินให้เขาเจ้า เขาเจ้าก็เว้าพื้นเบิดบ้านแล้ว โอ้ย คนขี้ถี่จัดงานศพก็เป็นจั่งซั้นล่ะ แล้วเบิ่งแนวอยู่แนวกินก็บ่มี เฮ็ดพอกำกานี่ ผู้ละคนก็ว่าจั่งซั้นเด้ แล้วเบิ่งข้อยซอยตั้ง 20 บาทพุ้น ข้อยไปรับจ้างหลกผมหงอกได้ 5 เส้นบาท ซั่วข้อยสิได้ฮอด 20 บาท หวังว่าสิมาเอาแนวกินทางงานศพก็บ่เคยได้จักเทื่อ เฮ็ดพอเอาเหยาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ก็มีเด้ หาลางคนนั่น อันงานศพนี่มันเป็นงานที่บ่ได้เตรียมตัวไว้แม่นบ่ล่ะ มันบ่คืองานบวชงานแต่งเด้ งานศพนั่น คันงานบวช เฮามีเงินเฮาจั่งบวช งานแต่งเฮามีเงินเฮาจั่งแต่ง แต่ว่างานศพบ่เป็นจั่งซั้นเด้ งานศพมันสิมักเกิดขึ้นยามบ่มีเงินคักๆ นั่นล่ะ งานศพก็ได้ ผู้ลางคนว่า เออ ตายแล้วก็แล้วดอก มันก็แม่นแล้ว ผู้ตายมันตายแล้วก็แล้วแล้ว แต่ว่าผู้ยังนี่ติมันสิยาก มันก็บ่คือสมัยแต่กี้ สมัยโบราณโบราณเนาะ ว่าแต่คนในบ้านตายปุ๊บ เขาเจ้าสิซอยกันเลยดิ ถือบอกอือ